หมู่ 2 หลักฐาน กระสุนระเบิด จง M119 มุมทิศ 3117 มุมยิง 454 นัดที่ 1 หมู่ 2 พร้อม หมู่ 2 ครับ สองพร้อม สองพร้อม มุมยิง มุมทิศ 3117 มุมยิง 454 นัดที่ 1 หมู่ 2 พร้อม หมดหนึ่ง ระวัง ยิง นัดที่ 1 หมู่ 2 ยิงไปแล้ว
ลงยัง ไม่ ขอซ้ำนะครับ
คุณทิศครับ คุณทิศครับ
ขออีกครับ ขออีก
ใจเย็น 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 เฮ้ย ปิดเลย ขอให้หน่อย ปิด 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 ปิด
กระสุนติด กระสุนติด กระสุนมันติด
กระสุนติดกระสุนติด
กระสุนติดกระสุนติด
เรื่องมันดันครับมันดึงลงมาครับ เอากระสุนออกเอากระสุนออกเร็ว
เฮ้ยเอากระสุนออกกันนี่
เอากระสุนออกให้หน่อย ดันลงไปดันลงมานี่ แทกกระแทกให้หน่อย เอาปืนดิเอาปืนกระแทกเอาใช้ปืนอ่ะ
ไม่มี
มันปืนไม่ปิ๊กอ่ะ
ត្រូវហើយបងប្អូនបាញ់ដ្រូនត្រូវហើយវិលវាជាលែងបានហើយវាជាលែងបានហើយវិលហើយវិលហើយវិលហើយវាជាលែងបានហើយអាការបាញ់គ្រាន់តែធ្លាក់ធ្លាក់ហើយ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 តែវានៅមួយគ្រាប់នៅមួយគ្រាប់ជាប់ដ្រូនហ្នឹងធ្លាក់ហើយធ្លាក់ហើយធ្លាក់ហើយធ្លាក់បងប្អូនធ្លាក់ហើយចោលណៅនេះចោលណៅមកពី
สาธุ สองพร้อม ยิง เจ็ด
ค่อยค่อยค่อย
ครับ
โอ้ เต็มเต็ม เต็มเต็ม
เรียบร้อย
เอาครับ พร้อมพร้อม
ยิงอีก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  อีก อีกอีกชนนเน่งเต้าน้องอีก อีก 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 อีก
เอากระสุนมากระสุนมา ขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รอกระสุน
รอกระสุนรอกระสุน
กระสุนหัวเหลืองหัวเหลือง
เอา
เอาเอา เอาเอาอีกเอาอีก ติดเหรอ
ติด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 
กระสุนติดว่ะพี่
กระสุนติดกระสุนติด กระสุนติดพี่ ลงไปลงไป ลงไปลงไป มันเล็งเลย
ไม่แม่นตัวไม่แม่นเลย ยิงแล้วยิงแล้ว เข้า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 
ประสาน แม่นเออขึ้นแม่นแม่นจุดประสานเด้อ พอแล้วยิงเลย
คุณตามไปเรืออย่ายิงนะถ้าไม่เจอคนอย่ายิง ดูให้อยู่ดูให้อยู่ ยิงเฉพาะที่จำเป็นยิงเฉพาะที่จำเป็นของปืนเล็ก ให้ลูกยาวเขาอัดเดี๋ยวตัวล่างเดี๋ยวซุ่มยิงเดี๋ยวยิงให้ รับทราบไหม
หน้าแนวปืนเล็กยิงเท่าที่จำเป็นหน้าแนวปืนเล็กยิงเท่าที่จำเป็นใช้อาวุธวิถีโค้งใช้อาวุธวิถีโค้ง แต่ละส่วนรับข่าวได้ไหมแต่ละส่วนรับข่าวได้ไหม ปืนเล็กเท่าที่จำเป็นปืนเล็กเท่าที่จำเป็น ใช้
ไม่เห็นตัวอย่าง ตัวการรายงานอย่างเดียวบอกลูกน้องด้วย น้องแล้วบอกน้องแล้ว
เดี๋ยวข้างบนเดี๋ยวซุ่มยิงให้มันยังไม่เข้ามันยังไม่เข้า บาสหมุนอัดไป บ้านหลังขาวหินขาวนัดหนึ่งบาสอัดเข้าไปบาส
หินขาวหนึ่งนัดครับ
ยัดเข้าไปยัดเข้าไป ยัดเข้าไปบาสตรวจการให้แล้ว
สถานการณ์หน้าแนวสถานการณ์หน้าแนวของ ลูกๆเป็นไงบ้าง
บาสปล่อยไปนัดหนึ่งบาสปล่อยไปนัดหนึ่งเบี่ยงเบนความสนใจมันหน่อยปล่อยไปนัดหนึ่ง ครูมะเขือเขาตีแล้ว
ตอบรับพี่ตอบรับ
ใส่เลยอย่าไปคิดมาก ไม่ต้องปั้นเอกใส่เลย เยี่ยม บรรจุไม้บรรจุไม้คอยคำสั่งนี้ ถ่ายหน่อย ถ่ายหน่อย ครับ ใจเย็น อาปาก ถ่าย
ตายแล้วครับ
ไหน โอเค อาปาก โอ้ย ใจเย็นๆ บาสอัดอีกหน่อยบาส
สักครู่พี่สักครู่
ใจเย็นๆชิวๆเดี๋ยวค่อยดูมันจะหายไปนะปอน มันจะหายไป
หวยได้ด้วยฝากหวย
บัตรเดียว เออ พร้อมปอน
พร้อมครับ
อาปาก อาปากไว้ พร้อม
พร้อม
ส่งไปแล้วสอง
เฮ้ย ไป ไปอีกไปอีก ไปอีก